ไปนะ ไป นี่แกจะทำอะไรฉันอะปล่อยฉันนะ บอกฉันมาใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ พี่พัดใช่ไหม ฉันไม่สืบรู้มาว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
เราไม่ทำอะไรแบบนั้นกับเธอหรอกนะ
พี่พัด นึกแล้วเชียว ว่าพี่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ พี่คิดหรอว่าพี่จะรอดไปได้
ทำไมจะไม่รอดล่ะ ในเมื่อเธอจะไม่พูดเรื่องนี้กับใคร
เราไม่ทำอะไรแบบนั้นกับเธอหรอกนะ ที่เราพาเธอมาเนี่ย ก็เพื่อจะคุยกันไง
จริงๆเนี่ย พี่ไม่ได้อยากจับเธอมาหรอกนะแต่ว่าการสืบของเธอ มันกำลังทำให้พวกเราลำบาก พี่ไม่ได้อยากทำร้ายเธอหรอก ใจเย็นๆก่อนสิ พี่ว่า เราน่าจะตกลงกันได้นะ เชื่อพี่เถอะ ค่อยๆลุกนะจ๊ะ งั้นเราไปคุยกันต่อบนรถนะ
โอ๊ย เอวา อย่านะเอวา
จับมันดิ
ไปเอวา
เร็ว
ไป